เพจดังอ้างเป็นเพื่อนแสตมป์แฉนอกใจเมียสองปีจนถูกจับได้ และพูดไม่ตรงหลายเรื่อง เพจดังอ้างเป็นเพื่อนแสตมป์แฉนอกใจเมียสองปีจนถูกจับได้ และพูดไม่ตรงหลายเรื่องลั่นไม่กลัวถูกฟ้อง เพราะพูดความจริงจากหลักฐาน กลายเป็นประเด็นร้อนๆที่หลายคนให้ความสนใจมากขณะนี้ หลังจากที่แสตมป์อภิวัฒน์เอื้อถาวรสุขนักร้องดังออกมาบอกว่าภรรยาถูกลูกสาวนายพลซึ่งเป็นแฟนสาวเอนจิเนียทำงานให้วง ที ลี บี ไอ อาร์ ดี เอส คุกคามก่อนที่แฟนหนุ่มของสาวคู่กรณีแสตมป์จะออกมายืนยันข้อเท็จจริงหนังคนละม้วนตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเช้าวันที่ สิบเก้ามกคสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook โตแล้ว จะไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้ ที่มีคนติดตามกว่า หกจุดเจ็ด หมื่นคนแสดงตัวว่าเป็นเพื่อนแสตมป์นักร้องดังที่กำลังมีประเด็นร้อนได้ออกมาโพสต์เรื่องราวระบุข้อความไว้ว่า สวัสดีครับผมชื่อป้องเป็นเพื่อนกับแสตมป์ผมคือหนึ่งในพยานให้นิวคดีชู้สาว แต่ไม่ถึงปากที่ให้ไปขึ้นศาลผมไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคู่กรณีทั้งแจมและแก๊ปแต่ผมเป็นคนกลางติดต่อแจมให้แสตมป์ในช่วงเวลาที่เขาติดต่อกันเองไม่ได้ผมรู้เรื่องราวเกือบทั้งหมดของปัญหานี้แบบมีหลักฐานเป็นแชททุกช่องทางกับแสตมป์แต่ไม่รู้ว่าเป็นคำโกหกของเพื่อนผมหรือไม่ แม้ผมจะเป็นเพื่อนแสตมป์แต่ผมรู้สึกไม่โอเคกับการเล่าบนเวทีเพราะแสตมป์เล่าไม่หมด จึงเกิดความวุ่นวายในสังคมศิลปินและบุคคลหลายคนได้รับผลกระทบทั้งๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาของสี่คนนี้เลย ผมได้คุยไลน์กับแสตมป์ครั้งสุดท้ายหลัง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่กี่วัน ซึ่งตอนแรกผมต้องไปเป็นพยาน โดยให้ผมเช็ค ไอ จี แจมว่าลบรูปบางอย่างไปหรือยังผมตอบไปแล้ว หลังจากนั้นผมไม่ได้คุยกับเพื่อนผมอีกเลยจนเกิดเหตุพูดบนเวทีผมทักไลน์ไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยังมีปัญหาอีกเห็นว่าจบแยกย้ายต่างคนก็ใช้ชีวิตกันไปแล้ว กลายเป็นนิวตอบไลน์มาว่าไม่ต้องห่วงไว้ว่ากันกำลังมีคนโพสต์ด่าอยู่พอดีแล้วไม่ตอบอะไรผมอีกเลย ผมรอให้คู่กรณีคือแก๊ปได้โพสต์ก่อนเพื่อจะได้อธิบายว่าเป็นคดีชู้สาวไม่ใช่เป็นเรื่องการคุกคามแบบซาแซงที่แสตมป์เล่าบนเวที ถ้าบนเวทีแสตมป์เริ่มต้นว่าทุกคนครับผมนอกใจเมียผมเป็นเวลาสองปีก่อนที่เมียผมจะจับได้แล้วหลังจากนั้นจึงเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นครับอย่างที่พูดบนเวทีศาลที่ประชาชนรับรู้จะต่างไปจากตอนนี้ไม่มากไม่น้อยอย่างแน่นอนอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ทัวร์ไปลงผิดศิลปินหลายคนก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยแบบนี้ ความจริงผมก็ไม่เกี่ยวข้องเลยแต่ยอมที่จะแลกเพราะทำไมเรื่องความรักที่ไม่ปกติของสี่คนต้องมีผู้ไม่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบแบบนี้สังคมวุ่นวายไปหมดแฟนเพลงของแต่ละคนต้องมาปะทะกันเอง อย่างที่ผมเคยทวีตไปว่าไม่สงสัยเลยหรอว่าศิลปินเกือบทั้งวงการทราบเรื่องแต่ทำไมไม่มีใครอยากยุ่ง เพราะ หนึ่งทุกคนอาจมีแผลหากเข้ามายุ่งเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจถูกขุดแบบมั่วๆก็ได้จึงเลือกที่จะเงียบเสียดีกว่า สอง ถ้าออกมา take action แล้วแฟนเพลงฝ่ายนั้นไม่เชื่ออีกก็กลายเป็นทำให้แฟนเพลงปะทะกันเองแบบที่เกิดขึ้นตอนนี้ สาม ถ้าประชาชนรู้ว่าแสตมป์นอกใจมีคนที่พังคือตัวแสตมป์เอง ในเมื่อไม่มีใครเล่าอะไรให้ชัดเจนแบบไม่โกหก ผมขอใช้พื้นที่เพจโตแล้ว จะไปญี่ปุ่นกี่ครั้ง ก็ได้โพสต์แบบยาวๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนทราบพฤติกรรมความไม่ปกติหลายๆ อย่างจากทั้งสแตมและนิว ผมไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับจากฝ่ายใดเลยหากผมยึดหลักพูดความจริงจากหลักฐานแชททั้งหมด หากถูกฟ้อง จะต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่าผมพูดเท็จแม้แชทจะเป็นเรื่องโกหกที่สแตมเล่ากับผมก็ตาม ตัวอย่างแรก สแตมเคยบอกผมว่า เขาไม่ได้เงินใช้เลยเงินอยู่ที่นิวทั้งหมด เขาอยากสร้างบ้านใหม่ให้แม่นิวก็ไม่ให้เงิน เรื่องนี้สแตมบอกผมปี หกสี่ เลยทำให้ผมไม่ชอบนิว แต่พอต้องขึ้นศาลผมไปเล่าให้ทนายฟังแบบนี้ มีการบันทึกเทปไปให้นิวกับสแตมฟังว่า ผมพูดอะไรบ้างวันต่อมาสแตมมาขอโทษผมว่าเรื่องทั้งหมดเขาโกหกผมมาตลอด หากสแตมโกหกผมแบบนี้สแตมก็สามารถโกหกให้นิวแจมและทุกคนเข้าใจผิดได้เช่นครับ ขอจบเรื่องแรกเท่านี้ก่อนครับไว้จะมาอธิบายความประหลาดอื่นๆ อีก หมายเหตุ หนึ่ง ก่อนโพสต์นี้ผมได้คุยกับโอมค็อกเทลและวงทีเบอร์แล้วด้วยเพื่อเช็คความข้อมูลฝ่ายเขาตรงกับผมที่ได้รับจากสแตมไหมปรากฏว่าไม่ตรงกันหลายเรื่องตอนนี้ทั้งหมดบินไปอเมริกาเมื่อคืนนี้ สอง ขอบคุณคุณอาร์ติแคเรตที่ให้คำปรึกษาด้วยครับปลอถ้าหลังจากนี้มีชื่อผัก อยู่ ผักคือ เอ เค เอ ที่สแตมใช้เรียกแจม ครับ ในขณะที่ชาวเน็ตเขาไปคอมเมนต์จำนวนมากมองว่าแอดมินเพจเอ็นเอียงไปทางคู่กรณีของสแตมพยายามกลบประเด็นที่นักร้องดังถูกนายพลข่มขู่คุกคาม เช่น เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆครับสรุปแล้วคุณสแตมโกหกเรื่องการข่มขู่คุกคามด้วยไหมครับ เหตุผลที่เขาออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอมจบเรื่องชู้สาวนี้ซึ่งมันเดาได้แหละและคุณสตมก็ต้องรับกรรมในจุดนี้ไปแต่ไม่ได้แปลว่าฝั่งที่คุณพยายามปกป้องจะใช้อำนาจข่มขู่คุกคามได้นะ ผมสงสัยที่คุณพยายามทำกับเพื่อนคุณผมว่าผมตามเพจคุณผมถึงคุณคุณว่าคุณน่าจะรู้จักกับคุณสตมแน่ๆคุณอยากเป็นฮีโร่ของใครหรอสิ่งที่คุณกำลังทำคือคุณกำลังบอกว่าคุณสตมโกหกเรื่องทั้งหมดนะครับมั่นใจมากๆแล้วใช่ไหมที่เอาข้อมูลภายในมาโพสต์แบบนี้ ส่วนตัวมองนะครับคำว่าเพื่อนถ้าเขาผิดเขาพลาดก็ควรแชทหรือพูดคุยกันส่วนตัวนะครับถ้ามันผิดก็แนะนำให้เขาแก้ไขปัญหาต้องทำไงตั้งโต๊ะแถลงหมายชี้แจงไปเลยหรือจะทำอะไรยังไงต่อไปดีครับถ้าเขาเป็นเพื่อนผมจริงๆผมคงจะทำแบบนี้ เพื่อนแบบอีกหลัง ขณะที่มีคอมเมนต์จำนวนไม่น้อยโฟกัสไปที่คำว่าเพื่อนแชร์ขนาดนี้เป็นเพื่อนกี่โมง เช่น อาเพื่อนนนนนนกล้าใช้คำว่าเพื่อนเตือนเพื่อนถูกนะคะไม่ใช่แฉเพื่อน ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ผมไม่คบต่อชัวร์ เพื่อแบบใดห้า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 เอาสกลัวเลย